อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
มาแล้วครับ ตำนานมาอีกแล้ว สวัสดีครับ ต๊ะรถเครื่องเก่า วันนี้รับชมเบลอา เดิมสุดๆฮะ รถมือเดียวออกร้าน เจ้าของรักมากภาษีดูฮะ ต่อให้เรียบร้อย ชุดโอนพร้อมนะฮะ ก้านเบรกหาย ไม่หายฮะ หักแต่ติด รถเดิมๆเครื่องแน่นๆนะฮะ ภาษีเต็มชุดโอนพร้อมนะฮะ ยามาฮ่าเบลอาร์ มีคลัตช์มือด้วยนะฮะ บีบไม่บีบก็แล้วแต่ ถ้าบีบก็จะเพิ่มความแรงนั่นเองนะฮะ ไม่บีบก็กระตุกหน่อยแต่ไม่ดับนะฮะ สวยสดงดงามฮะ รถเดิมๆ นี่ไม่ได้ล้างนะฮะ เอากันแบบสดๆมาเลย ขี่มาจอดปุ๊บ ลงถ่ายปั๊บเลย เล่มพร้อมชุดโอนภาษีเต็มนะฮะ ยามาฮ่าเบลอาร์ ลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับว่า เป็นยังไง นี่ฮะ ปุ่มออฟรันก็ยังมีเลยนะฮะ ป๊าด ติดง่ายมาก ระบบไฟ ออกครบนะครับ ไฟเลี้ยวน่าจะขาดหรือเปล่า อ๋อ แบตมันไม่มีครับ นี่ฮะ ปุ่มออฟรันใช้ได้นะครับนี่ ปิดเปิดสองจุดเลยนะครับ เครื่องดีมากครับ แน่นๆเลย หายากมากนะฮะ สภาพนี้แล้วก็ภาษีเต็มด้วยนะครับ ปกติก็เล่มหายมั่ง มีแต่เล่มมั่ง เล่มก็ฉีกๆขาดๆนะฮะ อันนี้เล่มใหม่เอี่ยม สวยสดงดงามครับ ก็ ราคาครับ สำหรับช่องต๊ะรถเครื่องเก่าไม่มีคำว่าแพงนะฮะ ถูกใจ ห้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้ ห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็รับไปดูแลต่อนะครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเลยนะฮะ คันนี้ ห้าพัน บาทนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ค่าขนส่ง เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามเรื่องค่าขนส่งได้นะฮะ ระยะทางแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหนก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะฮะ มีมา รอรีวิวอีก หลายคันนะครับ ทั้งที่โจทย์จอดใน โซนสองจังหวะนะฮะสองที่นะครับ หลังรถนะเตรียมไปส่งนะฮะวันนี้ ส่งจริงได้รับรถจริงแน่นอนนะครับ ต๊ะรถเครื่องเก่าฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรับชมการขับขี่ท้ายคลิปนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ